สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะโอก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะโออยากจะบอกว่าคุณรู้ไหมคะว่าไม่มีพลังอำนาจใดยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังอำนาจในหัวใจของเรา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับชีวิตของเราสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตและนำพาเราผ่านทุกวิกฤตของชีวิตนั่นก็คือพลังที่มันออกมาจากหัวใจของเราค่ะพลังของนักสู้พลังของคนที่มีความหวังพลังของคนที่ต้องการมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นแหละค่ะมันคือพลังอำนาจที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวในหัวใจของเราค่ะแต่หลายคนค่ะหลงลืมหลงลืมพลังอำนาจนี้ คุณรู้ไหมคะว่าเราทุกคนโชคดีที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เราทุกคนโชคดีที่ได้เป็นมนุษย์เราทุกคนโชคดีที่สุดที่อย่างน้อยถึงวันนี้คุณจะไม่เหลืออะไรแต่คุณเหลือชีวิตร่างกายจิตวิญญาณหัวใจดวงนี้ของคุณค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพลังอำนาจมหัศจรรย์ที่มันอยู่ในตัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราถ้าวันนี้ค่ะหลายคนวิ่งตามหาความสำเร็จจนรู้สึกว่าเหนื่อยและท้อกับชีวิตแล้วคุณลองเอาเทคนิคตัวนี้นะคะที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของโอได้วันนี้โอยินดีที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนำเทคนิคนี้ไปใช้ถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าแท้ที่จริงคนที่ทำให้คุณสำเร็จได้นั่นก็คือตัวคุณเองพลังอำนาจในหัวใจของคุณเองจิตวิญญาณในตัวของคุณเองที่ทำให้คุณได้พบกับชีวิตใหม่ที่ทำให้คุณผ่านเหตุการณ์ร้ายๆของชีวิตได้ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวคุณเอง และพลังอำนาจที่มันซ่อนเร้นที่อยู่เบื้องหลังชีวิตของเรานั่นก็คือพลังที่มันอยู่ในตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ หลายคนอาจจะเรียกว่าจิตใต้สำนึกยักษ์ใหญ่ในตัวเราหรือใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่พลังนี้ค่ะมันถูกฝังฝังฝัง ฝังจนไม่สามารถออกมาสร้างชีวิตช่วยเราได้แล้วใครเป็นคนฝังล่ะคะก็ตัวเราเองนั่นแหละค่ะที่เป็นคนปิดประตูไม่ให้พลังนี้ออกมาช่วยเราสร้างชีวิตเพราะเราเชื่อมั่นในโลกที่มันวิ่งไปค่ะโลกของยุคปัจจุบันที่ต้องวิ่งตามหาความสำเร็จโลกที่ต้องวิ่งตามเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์ใครว่าอันไหนดีเราไปหมดเราจนกระทั่งค่ะเราหลงลืม คุณรู้ไหมเราหลงลืมเราหลงลืมพลังอำนาจยิ่งใหญ่ในตัวของเรามากเลยเมื่อเราหลงลืมเราวิ่งตามโลกวิ่งตามเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์ หลายคนอาจจะประสบความสำเร็จแต่หลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะการวิ่งตามโลกตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์มันไม่ได้ออกมาจากจิตวิญญาณหรือหัวใจของคุณ คุณวิ่งตามความสำเร็จของคนอื่น คุณวิ่งตามความสำเร็จของคนที่เขาต้องการสำเร็จแล้วให้คุณไปช่วยเขา เมื่อคุณวิ่งตามแต่สิ่งที่คุณลงมือทำมันไม่ใช่ตัวตนของคุณ สุดท้ายแล้วคุณก็ไปต่อกับเหตุการณ์ตรงนั้นไม่ได้ เมื่อคุณไปต่อไม่ได้ ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลหรือพระเจ้า หรือพลังในตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ต้องการให้เราค่ะ ย้อนกลับมาค่ะ กลับมาดูว่าเหตุการณ์นั้นทำไมเราถึงล้มเหลว ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่จิตวิญญาณและตัวตนของเราไงคะ เราทำตามจิตวิญญาณและตัวตนและความต้องการของคนอื่น ที่มันไม่ใช่มาจากความรู้สึกของเราจริงๆ เราจึงไม่ค้นพบความสำเร็จความสุขของชีวิต เนี่ยมันก็คือเหตุการณ์จริงและมันก็คือเรื่องจริงค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่อทำตามความรู้สึกภายในหัวใจของเรา เราเกิดมาเพื่อทำตามจิตวิญญาณภายในตัวตนของเรา เราเกิดมาเพื่อเป็นตัวตนของเราค่ะ ทำสิ่งที่เราอยู่กับสิ่งนั้นแล้วมีความสุขแล้วเป็นตัวตนของเรา มันก็คือหนึ่งหนทางของความสำเร็จ สำเร็จยังไง สำเร็จคือเรามีความสุขในการทำ เรารู้สึกเราทำได้ตลอดเวลาไม่รู้สึกเหนื่อย เรารู้สึกเรายินดีกับสิ่งที่เราได้ทำ ไม่ว่ามันจะได้เงินมากหรือเงินน้อย นั่นแหละค่ะ มันคือตัวตนและจิตวิญญาณของเรา วันนี้โออยากให้ทุกคนนะคะ ย้อน ไม่ต้องย้อนอะไรเลยค่ะ ย้อนเอาตัวของตัวเราเองนะคะ มาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ลองวิเคราะห์ดูสิคะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทำไมเราถึงล้มเหลว ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ก็เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อต้องการให้เราเรียนรู้แล้วกลับมาทบทวนค่ะ ทบทวนว่าสิ่งที่คุณทำ คุณกำลังฝืนความรู้สึกของตัวเอง คุณกำลังฝืนความที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณเอง คุณก็เลยรู้สึกว่าทำไปเหอะ ทำไปเรื่อยๆ ทำตามเขา คนอื่นประสบความสำเร็จ ฉันก็อาจจะประสบความสำเร็จแบบคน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 นั้นได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ออกมาจากก้นลึกของหัวใจของคุณ มันไม่ได้ออกมาจากจิตวิญญาณและตัวตนของคุณไง คุณก็เลยไม่ ไม่เขาเรียกว่าไม่สมปรารถนาในสิ่งสิ่งนั้น อ่า วันนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตบนถนนของความฝืน ฝืนทำตามความต้องการของคนอื่น ฝืนทำตามความต้องการของคนอื่น ที่มันไม่ใช่ตัวตนและจิตวิญญาณของเรา คุณฝืนได้ไม่นาน เพราะวันหนึ่งเมื่อถึงทางตันจักรวาลก็จะเหวี่ยงคุณกลับมา เพื่อให้คุณได้อยู่กับตัวของคุณเอง ได้ทบทวนชีวิตของคุณ ได้ถามหัวใจของคุณว่าจริงๆแล้ว โอ้ขออนุญาตใช้คำหยาบเลยนะ มึงอยากเป็นแบบนั้นหรอ มึงมีมึงชอบความสุขแบบที่คนอื่นเขาต้องการแต่มันไม่ใช่ตัวมึงหรอ มันเป็นแบบนั้นเลย เมื่อวันที่เราเจอทางตันสุดๆ เราจะถูกเหวี่ยงมา การถูกเหวี่ยงมาไม่ได้ถูกทำโทษนะคะ แต่ต้องการให้เรามีสติมากขึ้นแล้วทบทวนชีวิตของเรากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิต แม้จะเป็นเหตุการณ์ร้ายๆ เหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ล้มละลาย เราจะถูกเหวี่ยงกลับมาเพื่อให้เรามีสติแล้วมองดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพื่อให้เราเรียนรู้อะไร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อต้องการให้เราไม่ไปทำผิดพลาดหรือทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวตนและจิตวิญญาณของเรา เมื่อเรากลับมาทบทวนอยู่กับตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง ให้เวลาตัวเอง ทบทวนชีวิตของเราเอง เราจึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่จิตวิญญาณของเราไง เราถึงไม่สำเร็จ เราถึงไม่สำเร็จ แต่ในวันที่เราทำตามจิตวิญญาณของเราความรู้สึกในโลกของหัวใจของเราจริงๆค่ะ สิ่งนั้นมันจะดำเนินไป บนถนนของความสุข เราจะยินดีกับการได้ทำ เราจะมีความสุขที่เราได้ทำ เราจะรู้สึกยินดี แม้บางสิ่งบางอย่างที่เราทำ มันจะไม่ได้ตอบแทนมาเป็นมูลค่าของเงิน แต่คุณจะได้รับความสุขตรงนั้น นั่นแหละ ให้เวลาตัวเองนะ กลับมาทบทวนชีวิตของตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วถามว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอะไร จริงๆแล้วฉันเกิดมาเพื่ออะไร แล้วอะไรคือความสุขของฉัน เมื่อใดก็ตามที่เราทำตามถนนหัวใจของความสุขของเรา ความสุขของเราจะแปลงทุกอย่างให้กับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ การงาน การเงิน คุณจะได้รับแน่นอน คุณจะได้รับแน่นอน เมื่อคุณทำทุกอย่างด้วยความสุขจากตัวตนและโลกภายในของคุณ คุณ ที่โอออกมาแบ่งปันออกมาบอกกับเพื่อนๆทุกคน เพราะโออยากให้ทุกคนมีสติกับการใช้ชีวิต ของตัวเองมากขึ้น มีสติให้กับตัวเอง ทุ่มเทเวลาที่เหลือนี้ให้กับตัวเอง การทุ่มเทเวลาให้กับตัวเราเอง ไม่ได้ทำให้เราเสียเวลาชีวิต เสียทรัพย์สิน เสียเงินทองอะไรเลย แต่มันจะทำให้คุณได้คุณค่าในชีวิตของคุณมากขึ้น ได้ความเป็นตัวตนและจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น ได้ชีวิตใหม่ ได้การทำงานที่มีความสุข ความสุขสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ให้กับคุณนั่นก็คืออาชีพการงานธุรกิจที่มันเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้น แล้วมันก็คือเรื่องจริงอีกแหละค่ะ มันคือเรื่องจริงนะ โออยากให้ทุกคนลองทบทวนชีวิตของตัวเอง เมื่อคุณทบทวนแล้ว ลองให้เวลาอยู่กับตัวเองนะ อยู่เงียบๆก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องมีเสียงรบกวน เสียงคนพูดคนคุย เสียงคนนินทา เสียงข่าว เสียงทีวี เสียงโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ คุณลองวางทุกสิ่งอะ วางไว้ แม้กระทั่งโทรศัพท์ของคุณที่คุณก้มหน้ามองฟีดหาความสำเร็จอะ คุณเจอหรือยัง คุณก็ยังไม่เจอ แล้วคุณเจอคนนี้ทำดีคนนี้ทำ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น คุณสับสน คุณสับสนกับชีวิตของคุณ คุณไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไหน จะเอาตามคนไหน แต่วันนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือวางอุปกรณ์ทุกอย่าง โทรศัพท์มือถือทีวี อ่ะ เสียงรบกวน เสียงเพื่อนคุย เสียงนินทา เสียงข่าว เสียงอะไรก็แล้วแต่ แล้วเอาตัวเองมาอยู่ อยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวก็ได้ค่ะ อยู่แบบ เขาไม่ได้เรียกว่าปล่อยวาง คือหาทางออกไม่เจอ แต่เป็นการให้โอกาสตัวเราเองได้อยู่กับจิตวิญญาณภายในตัวเรา ให้จิตวิญญาณในหัวใจของเรา ให้ตัวตนหรือยักษ์ใหญ่หรือจิตใต้สำนึกที่ใครต่อหลายคนเรียกค่ะ ให้เขาได้มีโอกาสเปิดประตูออกมาบอกเราว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร ให้เขาได้ออกมาบอกเรา บอกเรายังไง บอกเราโดยที่บางทีเราอยู่เงียบๆอ่ะ เราอยู่เงียบๆแบบไม่ได้คิดอะไร แต่อยู่คนเดียว อยู่เงียบๆ ให้โอกาสตัวเอง ให้เวลาตัวเอง สิบนาที ยี่สิบนาที ครึ่งชั่วโมง หรือคุณจะนั่งอยู่ในห้อง สักชั่วโมงหนึ่งโดยที่คุณปล่อยวางปัญหาทุกอย่าง ไม่คิดถึงไม่อะไรเลย คือปล่อยอะ ปล่อยอะ เข้าใจไหมคะ ยกตัวอย่างเลย ถ้าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณจะเก็บเอาปัญหาทุกอย่างที่มันมีมาใส่หัวคุณไหม คุณจะนั่งร้องไห้โวยวายไหม คุณจะนั่งทุกข์ไหมว่าเจ้าหนี้ทวงตาม ถ้าวันนี้มันคือวันสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณก็ต้องปล่อยแล้วใช่ไหม เออ กูจะตายแล้วว่ะ กูจะมานั่งร้องไห้ทำไม กูจะคิดทำไม กูก็ต้องอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆปล่อยวาง เนี่ยค่ะ แต่โอไม่ได้บอกว่าให้คุณไป สูญเสียชีวิตแบบนั้น เพียงแต่โอยกตัวอย่างว่าถ้าวันนี้มันคือวันสุดท้ายของเรา เราจะเก็บเอาความทุกข์หรือปัญหา หรือคุณจะมานั่งร้องไห้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไหม ไม่แล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คุณลองทำ แล้วคุณก็อยู่กับตัวเอง การให้เวลาทุ่มเทอยู่กับตัวเอง มันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต มันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต เพราะว่าที่ผ่านมาคุณวิ่งตามโลกมาเยอะแล้ว วิ่งตามเพื่อนฝูง วิ่งตามสังคมมาเยอะแล้ว แต่ความสำเร็จที่มันออกมาจากโลกภายในของคุณเนี่ยแหละค่ะ มันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงและพลิกชีวิตให้กับคุณได้ โอ้ทุ่มเทเวลาอยู่กับตัวเอง ตั้งแต่วันที่หมดตัว ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่เพื่อนที่จะคบ โอ้อยู่กับตัวเองจนแม่คิดว่าโอ้เป็น เป็นเขาเรียกอะไรนะ เฮ้ย เราเริ่มบ้าหรือเปล่า เริ่มเป็นโรคจิตหรือเปล่า เริ่มเพี้ยนหรือเปล่า ต้องไปปรึกษาจิตเวชหรือเปล่า แต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคะ เราอยู่กับตัวเองคือให้เวลากับตัวเอง ให้จิตใต้สำนึก ให้พลังในตัวตนของเรา ออกมาช่วยเราสร้างชีวิต ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร จริงๆแล้วเราต้องการชีวิตแบบไหน จริงๆแล้วเราอยากเป็นใคร นั่นแหละค่ะ เมื่อเราเปิดโอกาส เขาจะออกมาในรูปแบบไหนล่ะ อ่า เขาจะออกมาแบบเรานิ่ง เราเงียบ เราโล่ง เราปล่อยวาง คล้ายๆกับที่เรานอนอยู่บนทุ่งหญ้า ปล่อยวางทุกอย่างแล้ว แล้วอยู่ๆมันก็มีเสียงปิ๊มแวบเข้ามาในหู หรืออาจจะเป็นเสียง ที่แบบ เออ ลองทำอันนี้สิ อ่ะ หรืออาจจะเป็นภาพที่อยู่ๆมันก็แวบขึ้นมาในหัวของเราว่า เป็นภาพธุรกิจ เป็นภาพอาชีพ เป็นภาพการงาน นั่นแหละค่ะ มันคือเสียงของพลังจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณในตัวตนของเราที่เขาต้องการปรากฏให้เรารู้ บอกให้เราเห็น ทำให้เราดู แต่เราปิดกั้นเขามาตลอดเลย เราไม่เคยเปิดโอกาสให้เขาออกมาช่วยเราสร้างชีวิต วันที่โอให้เวลาทุ่มเทอยู่กับตัวเอง อยู่เงียบๆ นิ่งๆ ไม่คิดอะไร ปล่อยวาง สิ่งที่เราได้เป็นภาพ อยู่ๆมันก็ปิ๊งแวบขึ้นมาในหัว อยู่ๆมันก็เหมือนมีเสียงที่มีคนมาบอกให้เรารู้ว่าลองทำอันนั้นสิ ลองไปหาคนนี้สิ เนี่ยแหละค่ะ มันคือจุดของการพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยพลังในหัวใจของเรา พลังจิตวิญญาณของเรา คุณรู้ไหมวันที่โอจะ วันที่โอได้รถมาแล้วส่งค่างวดรถแล้วก็มาเจอเหตุการณ์โควิดช่วงต้นปีเลยที่เป็นรอบแรก ไม่มีตังส่งรถ ไม่มีงาน ไม่มีเงิน คุณรู้ไหมทำยังไง โออยู่กับตัวเองเงียบๆ นั่งสมาธิปล่อยวางทุกอย่าง อยู่ๆมันก็มีเสียงปิ๊งเข้ามาว่า ให้ไปหาตาคนนั้นสิ เขาช่วยได้ เสียงเนี้ย โอ้นั่งนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ดูนะ ดู ดูถามว่าดูอะไร คือเราหลับตาดูเหตุการณ์เสียงที่เราได้ยินสักพักหนึ่ง เราก็นิ่งไม่คิดอะไร มันก็เป็นภาพของรูปตาขึ้นมา นั่นแหละค่ะ คือพลังจิตใต้สำนึกของเราอะ พลังในตัวเราเขารู้ทุกอย่างว่าเขาต้องการช่วยเรายังไง วิธีการช่วยเรายังไง เพียงแต่ว่าเราอะไม่ให้โอกาสให้เขา ไม่ให้โอกาสเขาออกมาช่วยเรา เรา เราไม่ให้โอกาสเขาโดยที่เขาจะออกมาช่วยเราได้ต่อเมื่อเราเงียบ เราอยู่กับตัวเองมากพอ เราให้เวลากับตัวเองมากพอ เรานิ่งได้มากพอ เขาจะออกมาช่วยเรา และแล้วโอก็ได้รู้ว่า อ๋อ ถ้าโอไปหาตาคนนี้ ตาเขาจะช่วยโอเรื่องค่างวดรถได้ นั่นแหละ โอก็อ๋อ แล้ววันนั้นโอก็เลยคุยกับแม่ แม่ เราไปหาตาไหม เนี่ย ตาคนเนี้ย เขาจะช่วยหนูเรื่องค่ารถได้ แล้วแม่ก็เลยถามกลับมาว่า แล้วหนูรู้ได้ไง หนูไม่รู้หรอก แต่วันนั้นหนูนั่งสมาธิเงียบๆอยู่กับตัวเอง แล้วมันก็มีรูปตาโผล่ขึ้นมา มีเสียงว่าให้ไปหาตา แล้วก็เป็นรูปหน้าของตาค่ะญาติพี่น้องทางแม่เลยอยู่ที่ลพบุรีอ่าพูดตรงๆเลยค่ะอยู่ที่ลพบุรีโคกสำโรงลพบุรี ให้เราไปหาเขา แล้วโอก็ทำตามพลังจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณที่เขามาสื่อให้เราดูอะโอทำตามแล้ววันรุ่งขึ้นค่ะไม่ได้โทรหาเขาด้วยตัดสินใจขับรถไปหาแม่ไปกับแม่ไปหาตา แล้วสิ่งที่เราได้รับคือเขาช่วยเราจริงๆโดยที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ย เขาจะช่วยเราเหรอ นั่นแหละ เมื่อเราทุ่มเทเวลาให้กับตัวเราเองจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกในตัวตนของเราเขาจะออกมาช่วยเราเขาจะนำทางเราค่ะวันนี้ถ้าคุณทุ่มเทเวลาให้กับตัวเองได้มากขนาดไหนคุณจะได้แล้วทำไมโอถึงได้มาเออขึ้นมามีธุรกิจได้แล้วโอทำธุรกิจอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะทุกอย่างมันมาจากหัวใจภายในของเราโลกภายในของเราจิตวิญญาณภายในของเราเขานำทางเรา เขานำทางเราโอถึงได้ทำเมื่อเขานำทางเราเราลงมือทำตามเสียงภายในหัวใจของเราค่ะเราถึงมีวันนี้ได้ โอ้ ผ่านมาแล้วเจอมาแล้วทำมาแล้วแล้วก็ได้รับผลลัพธ์มาแล้ววันนี้ค่ะโอสามารถกลับมายืนใหม่ถึงจะไม่ได้แตะเงินที่เป็นหลักกี่ล้านเหมือนที่คนอื่นเขาแตะแต่โอก็เชื่อว่าวันหนึ่งค่ะ มันจะเป็นวันของเราเมื่อเราเชื่อว่าเราสามารถเป็น คนรวยได้ มีเงินหลักสิบล้านได้ เราเชื่อแบบนั้นพลังจิตใต้สำนึกของเราพลังจิตวิญญาณของเราเขาก็จะนำทางเรา ด้วยความเชื่อมั่นเชื่อในตัวที่อยู่ข้างในของเราเอง เมื่อคุณเชื่อแล้วคุณทุ่มเทเวลาให้กับตัวตนของคุณนะคะคุณจะได้รับผลลัพธ์แต่เมื่อใดที่คุณทุ่มเทเวลาให้กับโลกภายนอกวิ่งตามสังคมเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใครว่าดีคุณวิ่งตามแต่คุณไม่เคยให้โอกาสจิตวิญญาณภายในหัวใจของคุณออกมาช่วยสร้างสุดท้ายคุณก็จะวนลูป หมดตัว หมดจบเจ็บแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ ลองนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากมีชีวิตใหม่โอ้ไม่รู้จะมาโกหกคุณเพื่ออะไรเพียงแต่ว่าสิ่งนี้มันสามารถทำให้โอกลับมายืนใหม่ได้ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีใครคบไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมแล้วหมดตัวแล้วใครจะคบคะมีแต่คนกลัวเราจะไปยืมเงินเขาแต่วันนี้กลับมามีกลับมามีร้านที่สามารถเปิดทำธุรกิจได้เนี่ยเมื่อเรามีตรงนี้แล้วอะ โออยากให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีชีวิตใหม่ได้ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเองแล้วคุณจะได้รับแต่เมื่อใดที่คุณยังไม่เชื่อมั่นในโลกภายในหัวใจของคุณคุณก็จะไม่มีวันได้รับและได้ค้นพบเลยว่าจริงๆแล้วคุณเกิดมาเพื่ออะไร ลองเชื่อแล้วก็ทำตามดูนะ มันคือผลประโยชน์ของคุณ โอไม่ได้ไปแบ่งเงินมาจากคุณ โอไม่ได้เรียกร้องให้คุณมาจ่ายเงินให้โอ แต่โออยากยินดีแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในวันที่เราเจ็บสุดๆ เราไม่เหลืออะไร เราหันหน้าไปหาใครไม่มีใครคบ โอเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ โอเข้าใจความรู้สึกของทุกคน ถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้ โออยากให้ทุกคนกลับมามีชีวิตใหม่ด้วยหัวใจที่ทรงพลัง และคุณเชื่อเถอะว่าถ้าคุณอย่าไปเรียกร้องขอกำลังใจจากใคร เพราะกำลังใจต่อให้คนทั้งโลกเนี้ย หกสิบ ล้านคนให้กำลังใจคุณ แต่ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาให้กำลังใจตัวเอง คุณก็ไปต่อไม่ได้ คุณก็ไปต่อไม่ได้ แต่ในวันนี้ถ้าหลายคนที่ได้เจอโอแล้ว แล้วลองเอาเทคนิคที่โอสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและกลับมายืนใหม่ได้ไปใช้ คุณจะได้ผลลัพธ์ให้กับตัวเอง คนที่ลงมือทำเท่านั้นถึงจะได้รับ เหมือนคนที่กินข้าวถึงจะอิ่ม ถ้าวันนี้คุณรอคอยความสำเร็จแต่คุณไม่ฝึก คุณไม่ลุกขึ้นมาทำ คุณก็ไม่ได้รับ มันคือกฎก็คือกฎ เนาะ ทำก็ได้รับ กินข้าวก็ได้อิ่ม อืม ถ้าวันนี้เราเชื่อแล้วเราลงมือทำ ไม่เสียหาย ไม่เสียเวลา ไม่เสียเงิน ไม่เสียทอง เพราะที่ผ่านมาคุณเสียมาทุกอย่างแล้ว คุณอย่ามามีข้ออ้างว่าเสียเวลาเหนื่อย เมื่อย ไม่มีเวลาทำ ไม่ใช่ค่ะ มันคือข้ออ้าง ถ้าวันนี้เราทุ่มเทเวลาให้กับตัวเราเองได้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ คุณถามตัวคุณเองว่าคุณอยากมีชีวิตใหม่ไหม ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ คุณจะไม่มีข้ออ้างอะไรให้กับตัวคุณเลย คุณจะไม่มีคำว่าเหนื่อย ไม่มีเวลา ไม่อะไร คุณจะไม่มีอะไรทั้งนั้น คุณจะมีแต่ว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อมั่น ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ฉันทุ่มเทเวลาให้กับตัวเองได้ เชื่อนะ เชื่อ โออยากให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน ถ้าวันนี้คุณไม่เหลืออะไร คุณไม่ต้องไปนั่งเสียใจกับอดีต แต่คุณจงเชื่อมั่นว่าพลังปาฏิหาริย์ในตัวคุณมันสร้างชีวิตคุณได้ เพราะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตโอได้ แล้วบุคคล